ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ และก็ชาวเน็ตอย่างล้นหลามนะคะ เมื่อพระเอกหนุ่มดาวรุ่งอย่างริวภาสกร จากซีรีส์วายยอดฮิตรักได้ไหม นายไม่ยิ้มตัดสินใจเข้ารับใช้ชาติ ด้วยการสมัครเป็นทหารเกณฑ์และก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวชายแดน ณ ชายแดนไทยกัมพูชา ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอของริวในเครื่องแบบทหารเต็มยศขณะปฏิบัติภารกิจภาคสนาม ถูกเผยแพร่โดย Army Military นะคะ ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาจากโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากค่ะ หลายคนยอมรับว่าตอนแรกจำเขาไม่ได้ แต่เมื่อทราบว่าเป็นพระเอกคนดังต่างก็ชื่นชมในความตั้งใจ และก็ความเสียสละของเขา การผันตัวจากบทบาทหน้าจอมาเป็นรั้วของชาติอย่างเต็มตัวครั้งนี้ทำให้แฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็ให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยต่างยกย่องว่าการกระทำของเขานั้นน่าชื่นชม และเป็นแบบอย่างที่ดีเรียกได้ว่าริวภาสกร ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านอกจากบทบาทพระเอกในซีรีส์แล้ว เขายังเป็นวีรบุรุษชายแดนตัวจริง ที่พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติค่ะ ซึ่งงานนี้ต้องยกนิ้วให้กับความเท่ที่ทะลุจอของเขาไปเลยนะคะ จากดาราสู่รั้วของชาติ พระเอกซีรีส์ดังสมัครเป็นทหารเกณฑ์ประจำการชายแดนเขมร ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ